พี่ว่าเลขอะไร นั่นคือเลข 4วันนี้4จะมาให้พี่เห็นแน่นอนเพราะว่า ผมว่าวันนี้มี4ครับแต่ถามว่าจะมาบนมาล่าง เน้นบนไปพี่วันนี้เน้น4บนไปอ่ะพี่ว่า4ตัวไหนจะมา สุดท้ายแล้วจริงๆพี่ว่า4ตัวไหนจะมา4ตัวไหนจะใช่4ตัวไหนที่พี่ชอบเดี๋ยวผมคัดให้4ตัวพอ ผมว่ามี4ครับวันนี้มี4แน่นอน แต่4น่าจะอยู่ข้างบน4น่าจะอยู่ข้างบนพี่หรือไม่อาจ เป็นความเป็นไปได้น้อยที่จะอยู่ข้างล่างแต่วันนี้มี4แน่นอน ดูจากเวลานะตอนนี้นะ4กับ5มันเด่น พูดเลยว่า4ตอนนี้นะผมดูนะตอนนี้10ตอน 10 โมง 17 นาทีเนี่ย ดูจากเลขที่มันออกมาดูจากหุ้นดูจากอะไรเนี้ย4เด่นมากวันเนี้ย ผมปกติผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกเลข4ผมไม่ค่อย <laughs> มันไม่ค่อยออกแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วเดือนนี้เป็นเดือนแม่แล้ว ปีที่แล้วมันออก04146ครับ04146เดือนสิงหาเนี่ย พี่ดู4ครับ มาดีมาก เลข4พี่ ผิดถูกขออภัยนะผมดูจาก เวลานะตอนนี้นะ <coughs> แต่ในชุดผมมาแน่นอนไม่0ก็3พี่แต่ผมยังมั่นใจว่ามียังเป็น0ยังเป็น0เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูรัฐบาลอีกชุดหนึ่งที่ผม เมื่อวานนี้ผมให้ดูกันไปแล้วเพราะว่าตอนแรกรัฐบาลนะผมให้4กับ5แต่ผมไปเปลี่ยน เพราะว่าสูตรผมมันมี2สูตรมันจะมีสูตร3กับสูตร0กับ3แล้วก็4กับ5แต่ผมเลือก0กับ3มา แต่ผมก็ยังมั่นใจว่ามี0ครับไม่0ก็3แล้วถามว่า0กับ0กับ3จะอยู่ข้างบนหรือจะอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างล่าง0น่ะผมชอบบนครับล่างน่ะผมชอบล่างนะผมชอบ5 5ผมชอบอยู่ข้างล่างเพราะสูตรผมได้1กับ5แต่บนน่ะผมชอบ4 4กับ5พี่4กับ5นี่แหละเพราะผมมั่นใจว่าเลขสูตรเนี่ยเอาง่ายๆพี่ถ้าพี่ เป็นคนชอบสูตรเนี้ยพี่จะรู้ว่ามันเดินมาทั้งหมด8รอบแล้วแล้วมันมีสถิติอยู่จริงที่ผม ให้พี่ ที่ผมแบ่งปันให้แต่เวลาผมโพสต์มันไม่ค่อยเปิดการมองเห็น เนี่ย รอบที่แล้วนะมันเข้าล่างเนาะ รอบที่แล้วสูตรมันได้6 7 8 6มาครับออก6 2รอบเนี้ยบนมันได้4 5 6แต่6เนี่ยผมไม่ขอพูดถึงถ้ามันมาก็ถือว่าขี้ใส่ใจแล้วกันเพราะว่าเบื่อนายกับเบื่อนายเฮงกับเลข6นี่เนาะมันออกมา3รอบติดแล้วครับเลข6เนี่ย พักก่อน2ก็ควรจะพัก <laughs> ให้ซีมาแน่มื้อนี้นะเดือนแม่นี่ต้องมีซีมื้อนี้ต้องมีซี4กับ5นี่แหละเด่นมากกว่านี้แต่ขอเลือก4แล้วกันพี่จะเล่น4 5เลยก็ได้ เนี่ย4 5 6เนี่ยครับพี่เห็นไหม เนี่ย พี่จับพี่ได้เด่นตัวไหนอ่ะพี่จับเอาพี่บอกว่าโอ๊ยวันนี้แม่ชอบ8แม่ว่ายังก็มี8อ่ะ8 4 8 5 8 6 8 4น่ะไม่มาคู่กันอยู่แล้วออกยากเป็นเลขที่ออกยากพี่ก็ตัดออกพี่ก็จะได้แค่2หางนี่คือเลขวัดใจแล้วมันเข้าทุกรอบพี่ แต่ขอให้พี่ไปหาตัวเด่นดีๆตัวดับแล้วแต่พี่หามานะครับผมให้0ผมก็จับให้พี่ในชุดเห็นไหม0 4 0 5 0 6แล้ววันนี้ผมให้พี่4พี่ก็จับคู่ได้4 4 4 5แล้วก็4 6ก็แค่นี้พี่เล่น3ตัววะอันเนี้ยมันเข้าจริงๆแล้วก็ชอบตัวเดียวผมชอบ5ล่างเนี่ยผมตามสูตรเนี่ยผมเชื่อสูตรแล้วผมมันยังเดินต่อผมชอบ5ตัวเดียว แต่5น่ะผมก็ให้พี่ดูสถิติไปแล้วมันไม่ออกบน แต่มันอะไรมันเกิดขึ้นได้หมดแต่ผมว่าบนมี4วันเนี้ยบน4ยังอยู่แล้ว4น่าจะอยู่หลักหน่วยด้วย4น่าอยู่หลักหน่วยด้วยครับ4น่าจะอยู่หลักหน่วย4อยู่หลักหน่วยพี่ อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นชุด4กับ5เลขก็ มันต่างกันนิดเดียวนะครับ ยุใส่แล้ววะ มันต่างกันนิดเดียวครับอ่ะนี่รัฐบาลชุดนี้ เพราะว่าผมเลือก0กับ3มา เนี่ยถ้าถามว่าชุดนี้อยู่บนอยู่ล่างนะครับ ผมให้0นะอยู่ข้างบนแต่หลายสำนักบอกว่า0ดับล่างไป0ดับบนกองสลากไม่มีเลขดับนะครับ แต่ ชุดนี้ที่ผมทำชุดแรกแล้วผมเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ที่ผมทำแล้วผมเปลี่ยนก็คือจะมี4กับ5แต่3ตัวก็ตัวเดียวกันแล้วก็ เลขตัวนี้เป็นเลขดังนะผมก็เลย เปลี่ยนนะครับอันนี้สำหรับ4นะ อ่ะ แคปพี่ เน้นบนนะวันนี้สายด่วนเน้นบน42จะมาได้อีกไหมถ้ามาก็ถ้ามาน่าจะมาถ้ามาก็มาตัวกลับ73เหรอครับ73ถ้ามาน่าจะมาข้างบนมั้งพี่น่าจะมาบน พอล่างผมมันเด่น1กับ5ผมก็ยังเชื่อสูตรผมนะ เอาแคป459นะพี่ซื้อได้หรือเปล่า593แล้วก็392ผมเน้นให้พี่แค่นี้เน้นบนไปนะมี04 43 94แล้วก็47แล้วก็เบิ้ลซีซีตัวหนึ่ง โอเคสุดท้ายแล้วนะวันนี้ต้อนรับเดือนใหม่ก็ ผิดถูกประการใดผมก็ขออภัยนะขอให้เข้าอีกนะครับสำหรับงวดวันที่1สิงหาสุดท้ายนะ เดือนใหม่แล้วก็ขอให้สุขสมหวังในทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินนะครับการเงินดีชีวิตดีนะครับ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกัน ถ้าชอบแนวทางของผมก็จัดก็ซื้อนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะเลขเป็นแค่แนวทางสุดท้ายขอให้เล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีขอให้มีความสุขนะครับขอให้รับทรัพย์ขอให้รับโชคไปด้วยกันแล้วเจอกัน ช่วงประมาณ 3:30 น.ผมจะมานั่งไลฟ์สดนะ แล้วก็ ขอให้เฮงขอรับทรัพย์นะพี่ผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยนะครับ แต่ผมว่า น่าจะมี4วันเนี้ย น่าจะมี4ไม้พี่เห็น พอเลขมันเปลี่ยนแล้วมันขึ้นเดือนในสิงหาแล้วครับ2อาจจะ มาหรือไม่มาก็ได้แต่2มันไหลอยู่นะแต่4น่าจะมาให้พี่เห็นเหมือนเนี้ยต้นงวดเลย ลอตเตอรี่ก็มีแค่นี้ โอเคพี่ไปแล้ว สวัสดีครับผม ผมไม่รู้พี่ออมสินผมไม่ได้ทำมันมีมั่วไปหมดเลยออมสินนะ เพราะมันมีหลายหน่วยเกิน <laughs> มีออมสิน4หน่วยออมสินหน่วยหนึ่งอะไรจังซี่นะผมก็เลย บ่ให้ดีกว่า แต่ว่าธกสมันบ่มีผมเลยบ่ให้เดี๋ยวผมดูในเว็บนี้ก่อนนะมัน ออกหรือยัง ยังนะครับไอ้เว็บนี้ ออมสินออก 10:55 พี่เดี๋ยวผมมาบอกเลยกันโอเคสวัสดีครับ